จึงเชียง สามหมื่นเก้าโคมนี่นี่ลูกเพิ่น ลูกอยู่พุ่น ลูกแม่ ตัวนี้สามหมื่นหกลูกแม่คือกัน แม่ท้องได้สามเดือนแล้ว ประกันท้องตัวนี้ ตัวนั้นแม่ผสมสองเดือนแล้วแต่ยังไม่ตรวจท้อง ตัวนี้ลูกผู้สองหมื่น สี่พันนี่ สามโคม ตัวนี้ลูกตัวแรก ตัวนี้ลูกตัวที่สองนี่โคมนี่ ตัวนี้เพิ่นมาเล่นน้ำมูตัวนี้ลูกผู้ลูกแม่นี่ โคมแรกสามหมื่นเจ็ดจุดแม่เพิ่น อันนี้ลูกเพิ่นเนี่ย ตัวนี้สามหมื่นหก สองหมื่นสี่พัน